กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมบางวันมันเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย ทั้งๆที่ก็แน่ใจนะว่านอนพอแล้ว เอาละครับ วันนี้เราจะมาไขความลับเรื่องนี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วอาหารที่เราทานเข้าไปทุกวันเนี่ยสามารถเปลี่ยนความอ่อนล้าให้กลายเป็นพลังที่สดใสได้ยังไง โดยเฉพาะอาหารที่เน้นเรื่องการบำรุงเลือดโดยตรงเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ไอความรู้สึกอ่อนเพลีย วิงเวียน หรือที่ชอบพูดกันว่าเหมือนพลังงานหมดเกลี้ยงเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายเราก็ได้ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะหรือว่าต้นตอของปัญหามันอาจจะซ่อนอยู่ในจานอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี่แหละ แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับสารอาหารสำคัญมากๆตัวหนึ่งโดยตรงเลยครับ ครับ ในทางการแพทย์เขาจะเรียกภาวะนี้ว่า ภาวะโลหิตจาง ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยก็เหมือนกับพนักงานส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทั่วร่างกาย ทีนี้ถ้าเรามีพนักงานไม่พอ อวัยวะต่างๆ ก็จะขาดออกซิเจน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย ซึ่งสาเหตุที่ฮิตที่สุดเลยนะ ก็คือการขาดธาตุเหล็กนั่นแหละค่ะ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้เลย เพราะว่าการจะแก้ปัญหาให้มันตรงจุดเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจความลับของเจ้าธาตุเหล็กกันก่อนเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆ ที่ต้องบอกว่าแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับ ใช่เลยครับ คือมันไม่ใช่ว่าธาตุเหล็กทุกตัวที่เรากินเข้าไป มันจะเหมือนกันนะ เพราะธาตุเหล็กที่เราได้รับจากอาหารเนี่ย มันไม่ได้มีคุณสมบัติเท่ากันทั้งหมด แล้วไอ้ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ที่เป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะนำไปสู่การบำรุงเลือดอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อ่า ทีนี้มาดูกันให้เห็นภาพชัดๆ เลย เรามีธาตุเหล็กอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกเรียกว่าฮีม ซึ่งเราจะได้จากผลิตภัณฑ์ของสัตว์ ส่วนอีกแบบเรียกว่าไม่ใช่ฮีม อันนี้จะมาจากพืชเป็นหลัก แล้วจุดที่ต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยก็คือ ประสิทธิภาพในการดูดซึมครับ ซึ่งเจ้าธาตุเหล็กชนิดฮีมเนี่ย ร่างกายเราสามารถดึงไปใช้ได้ง่ายกว่า และเร็วกว่ามากๆเลย แล้วตัวเลข ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคืออะไร โอ้โห จะบอกว่านี่คืออัตราการดูดซึมของธาตุเหล็กชนิดฮีม ที่ร่างกายเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงและก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยครับสำหรับการเติมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกาย โอเค ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์แรกของเราที่ง่ายที่สุดตรงไปตรงมาที่สุด ก็คือการพุ่งเป้าไปที่แหล่งธาตุเหล็กโดยตรงเลย นั่นก็คืออาหารที่มีธาตุเหล็กชนิดฮีม ซึ่งมันก็เหมือนกับเราขึ้นทางด่วนเลยครับ เพื่อเพิ่มระดับธาตุเหล็กในร่างกาย เร็วปรึ๊ดถึงที่หมายแน่นอน แล้วไอ้แหล่งธาตุเหล็กชั้นดีเนี่ย มันมีอะไรบ้างล่ะ มาดูกันครับ เราลองจัดเป็นกลุ่มๆ จะได้จำง่ายขึ้นนะ กลุ่มแรกเลยคือพวกเครื่องในสัตว์ อย่างตับ ม้าม กลุ่มต่อมาก็คือเนื้อสัตว์สีแดง เป็ด ไก่ แล้วก็มีกลุ่มอาหารทะเลอย่างปลาต่างๆอ้อแล้วก็มีไข่แดงด้วยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นขุมทรัพย์ของธาตุเหล็กชนิดฮีมชั้นยอดเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกทานเมนูอย่างตับผัดกระเทียมหอมๆ หรือสเต็กเนื้อฉ่ำๆสักจาน สัปดาห์ละสักครั้งสองครั้ง นี่คือวิธีที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในการบำรุงเลือดแล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจาง ก็เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารกลุ่มนี้ ไปใช้งานได้แทบจะทันทีเลย เอาละครับ นั่นคือสายเนื้อสัตว์ไปแล้ว ทีนี้มาต่อกันที่กลยุทธ์ที่ สอง กันบ้าง ซึ่งเป็นวิธีที่ต้องบอกว่าฉลาดมากๆสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มธาตุเหล็กจากพืช หรือว่าอยากได้ทางเลือกที่มันหลากหลายมากขึ้น เราจะมาดูกันครับว่าจะทานธาตุเหล็กชนิดไม่ใช่ฮีมยังไง ให้ได้ผลดีที่สุด โอ้โห แล้วจะบอกว่าแหล่งธาตุเหล็กจากพืชเนี่ยมีเยอะแยะละลานตาไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวเข้มๆทั้งหลาย อย่างคะน้า บรอกโคลี พวกธัญพืชแล้วก็ถั่วต่างๆ อย่างข้าวโอ๊ต ถั่วแดง ถั่วดำ แล้วก็อย่าลืมข้าวพื้นบ้านดีๆ ของบ้านเราอย่างข้าวหอมนิลด้วยนะ ทั้งหมดนี้คือแหล่งธาตุเหล็กจากธรรมชาติที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แต่มันมีโจทย์ยากอยู่อย่างหนึ่งครับ คือไอ้เจ้าธาตุเหล็กจากพืชเนี่ย ร่างกายเราจะดูดซึมไปใช้ได้ยากกว่า แต่ไม่ต้องห่วงครับ เรามีตัวช่วยสุดยอด ที่เปรียบเสมือนคู่หูซูเปอร์ฮีโร่ที่จะมาช่วยปลดล็อกพลัง นั่นก็คือ วิตามินซีนั่นเอง นี่แหละครับ กลยุทธ์การจับคู่สุดชาญฉลาด หรือที่เราเรียกว่า Smart Combo ทำง่ายๆ แค่ สาม สเต็ปเท่านั้นเอง หนึ่ง. คือเลือกแหล่งธาตุเหล็กจากพืชที่เราชอบ สอง. คือจับคู่ทานมันกับอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆ แล้วก็ สาม. เตรียมรับพลังการดูดซึมที่ถูก supercharge ให้เต็มประสิทธิภาพไปเลย แล้ววิตามินซีล่ะครับ หาได้จากไหนบ้าง ง่ายสุดๆ เลยครับ ก็คือพวกผลไม้รสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นส้ม มะนาว หรือแม้แต่มะละกอก็ใช่ ลองนึกภาพตามนะครับ เราทำสลัดผักโขม แล้วบีบมะนาวสดๆ ลงไปในน้ำสลัด หรืออาจจะแค่ทานส้มเป็นของว่างตามหลังมื้ออาหารที่มีถั่วเยอะๆ แค่นี้ก็เป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็ได้ผลดีมากๆแล้วครับ เมื่อเรารู้จักกลยุทธ์หลักทั้งสองอย่างไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะนำทุกอย่างมารวมกัน เพื่อสร้างเป็นชุดเครื่องมือหรือ toolkit ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเอาไปใช้จัดจานอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ได้ในทุกๆวันเลย และนอกเหนือจากธาตุเหล็กที่เป็นเหมือนพระเอกของเรื่องแล้วนะครับ เรายังมีอาหารกลุ่มอื่น ๆ ที่เปรียบเสมือนกับนักแสดงสมทบคนสำคัญ ที่จะมาช่วยส่งเสริมให้ระบบเลือด และการไหลเวียนของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็อย่างเช่นพวกสมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศรสร้อนแรงอย่างกระเทียม พริก ขมิ้น พวกนี้จะมีสารสำคัญที่ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดลมของเราเนี่ยไหลเวียนได้สะดวกขึ้น เหมือนช่วยเคลียร์ถนนให้โล่งเลยครับ หรือจะเป็นเครื่องดื่มอย่างน้ำว่านหางจระเข้ก็มีสารอาหารหลากหลายชนิดที่ช่วยส่งเสริมการสร้างเม็ดเลือดโดยตรงเลย ตารางนี้สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้แบบสมบูรณ์แบบมาก ๆ ครับ ถ้าอยากจะเพิ่มธาตุเหล็กแบบทางด่วน ให้เลือกทานอาหารชนิดฮีมเลยครับ พวกตับ เนื้อแดง อาหารทะเล แต่ถ้าอยากจะเพิ่มธาตุเหล็กจากพืชแบบฉลาดฉลาดๆก็ใช้วิธีจับคู่กับวิตามินซี อย่างในตัวอย่างสลัดผักโขมกับส้ม ง่าย ๆ แบบนี้เลย และสุดท้ายนี้นะครับคำถามที่สำคัญที่สุด มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้อะไรบ้าง แต่อยู่ที่ว่าเราจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้ยังไงมากกว่า ลองถามตัวเองดูครับว่า พรุ่งนี้เราจะลองสร้างสรรค์เมนูบำรุงเลือดจานเด็ดในแบบฉบับของเราเองดูบ้างดีไหม เพราะเชื่อเถอะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในจานอาหารของเราวันนี้ มันสามารถสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับร่างกายของเราในวันข้างหน้าได้จริง ๆ ครับ